โอเค สวัสดีครับ พบกับผมจอสกับ เอส เค Auto Car นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้มาเร็วสักนิดนึงนะฮะบ่ายสองโมงนะครับ ก็เป็นอะไรกับ รีวิวรถสวยๆ กับผมจอสแล้วก็ทีมงาน เอส เค Auto Car นะครับ ก็ อยากจะมาแนะนำอีกสักคันหนึ่งนะฮะท่านใดที่มีโครงการ หาซื้อรถที่ราคาไม่สูงนักวันนี้เนี่ยนะฮะเอารถที่เป็นรถซีดานสี่ประตูที่เรียกได้ว่าหลายๆท่านเคยใช้กันมาแล้วนะฮะในบ้านเราเรียกว่า สโลแกนที่ผมเข้าใจเลยนะโคตรทนโคตรถูกโคตรประหยัดนะครับใช้งานกันเรียกว่าคุ้มกันจริงๆนะครับอันนี้วันนี้นะฮะมาในรถของปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นรถยอดฮิตยอดนิยมอีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งของค่ายโตโยต้านะครับก็อยากจะเอามา นำเสนอนะฮะท่านใดที่สนใจนะครับหรือแฟนเพจที่ติดตามผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองหรือญาติพี่น้องนะครับก็ยินดีนะฮะ คันนี้ข้างๆผมเลยครับเป็น TOYOTA Vios นะครับตัว E ปี สองพันสิบสอง นะเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับรหัส วี วี ที ไอ นะฮะปี สองพันสิบสอง เรียกได้ว่า ออปชั่นหรือฟีเจอร์มาครบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Airbag หรือถุงลมนิรภัยแล้วก็ เอ บี เอส ตัวรถเนี่ยเรียกว่าเดิมๆ สวยๆ ล้อแม็กเดิม นะฮะ สีเทาดำนะหน้าตาสดใสไฉไล นะเรียกว่ารุ่นไฉไล คงทน Vios หนึ่งจุดห้า อี วี วี ที ไอ เกียร์ออโตเมติก ปี สองพันสิบสอง นะครับผมจัดจำหน่ายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะไม่แพงนะครับท่านใดสนใจก็ inbox ทักไลน์ทักเบอร์เข้ามาได้เลย นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายว่า ในเรื่องของการติดต่อเข้ามาอย่างไรแต่ตอนนี้นะฮะท่านใดที่สนใจเมื่อดูรถคร่าวๆไปแล้วเนี่ยเต็นท์ของผมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ถนนตะกวนหาดทรายทอง นะครับ ถนนตะกวนหาดทรายทองที่เรียกกันว่าตลาดลาว มาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับถ้าท่านใดที่อยู่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธนะฮะจากแยกนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธเข้ามา หนึ่งกิโลนะฮะประมาณนั้นนะฮะอยู่ขวามือนะเต็นท์ เอส เค Auto Car หรือท่านใดที่มาจากในเมืองระยองนะครับมาจากชุมชนเกาะยาชานะฮะวิ่งเข้ามาเลยนะฮะตรงเข้ามาเจอแยกของวัด ตะกวนเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงเข้ามาเรื่อยๆขวามือของท่านจะเป็นตลาดลาวนะฮะเลยตลาดลาวมาหน่อยอยู่ซ้ายมือประมาณแปดร้อยเมตรนะครับก็เป็นเต็นท์ของผม เอส เค Auto Car เข้ามาจับจองนะเข้ามาสัมผัสหรือมาทดลองขับได้ยินดีนะฮะท่านทักเข้ามาก่อนนะครับ ในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car หรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel นะครับ เอ็ม เอ ซี ระยองแต่เมื่อติดตามแล้วนะฮะก็ขอกำลังใจนะครับในการหารถสวยๆมานำเสนอกับแฟนเพจหรือเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ติดตามผมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้หารถดีๆมานำเสนอเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมรถกันต่อเลยนะครับ จะเป็น Toyota Vios นะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับตัว E สีเทาดำเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับแม็กเดิม นะแม็ก standard เลยของเดิมๆ นะครับ หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า นะฮะยางขนาดสิบห้านิ้วครับตัวรถก็จะมี เอ่อเป็นสีเทาดำมีสเกิร์ตข้างหน้าใช่ไหมมีสเกิร์ตหน้าไหม มีสปอตไลท์ข้างหน้านะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังตรงรุ่นของรุ่นมันเลย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับปี สองพันสิบสอง ในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัว E เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูตัว E ด้วยนี่นะฮะ Toyota Vios แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามที่สปอยเลอร์ด้วยนะครับ นี่ นะฮะไฟเบรกดวงที่สามที่สปอยเลอร์ด้านท้ายสวยๆนะครับเดิมๆกว้างขวางเข้าไปนอนได้ ขนาดตัวคุณหมูหวานนี่สามารถเข้าไปนอนได้เลยนะ
พี่คะปุ้มไม่ได้อ้วน
นะ <laughs> นะครับ
อ่าเดี๋ยวนะคะมีลูกค้าถามมา
เดิมๆยินดีครับ ถามมาได้เลย
มีซิตี้ปีสองพันสิบสามไหมครับ
มี สองพันสิบสี่ ครับสนใจเข้ามาดูได้เลยสีขาวสวยๆเดิมๆนะครับเดี๋ยวผม add ไลน์เข้ามาได้เลยนะฮะหรือเข้ามาในเพจก็ได้นะครับ
คุณปนด
คุณปนด
อ่านชื่อออกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า add ไลน์เข้ามาเอ้ย add เพจเข้ามานะครับรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับเดี๋ยวผมส่งรูปไปให้นะครับมีเป็นปีสิบอ่าปีสิบสี่ สวยๆครับ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวผมส่งรูปไปให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอ่า Vios ก่อนนะฮะอันนี้ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับเดิมๆนะฮะยางอะไหล่ครบถ้วน เครื่องมือแม่แรงมาครบนะครับเดิมๆเลย ของ Toyota Vios ปีสิบสอง นะครับ หรือ V City จะเข้ามาชมก็ได้นะครับที่อยู่ตามที่ผมบอกไปแล้วมีนะฮะสีขาว นะครับมาดูข้างในกันต่อ ตัวนี้เป็น ภายในจะเป็นสีเบจนะครับเดิมๆเบาะเดิมเบาะผ้าเดิมนะครับ สีเบจ นะฮะให้ความหรูหรา มากมายนะไฉไล <laughs> ใช้ไรหรูหราพร้อมที่จะไปให้คุณเป็นเจ้าของจับจองกันได้เลย แล้วบอกไว้ก่อนนะครับ จับจองกันตอนนี้นะฮะ วันออกรถนะครับ ผมมี gift voucher ให้ สองพัน บาทนะครับ ในการจับจ่ายใช้สอยกับ ห้างโลตัสถูกไหม ต้องออกภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะเท่านั้น นะครับ เบาะสีเบจเดิมๆไม่ซุดไม่ขาดไม่ฉีกใดๆนะครับ นะพวงมาลัย power นะครับ นี่นะพวงมาลัย power แล้วก็คอนโซล ด้านหน้านะฮะก็จะมี แอร์แบ็ก ฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ที่พวงมาลัยผู้ขับขี่ นะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ครบถ้วน นะคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีออกสีเทานะครับตัดกับลายสีเบจด้านล่างของคอนโซลนะครับสวยงาม นะแผงประตูเดิมๆไร้ ที่ติไร้ตำหนิว่าง่ายๆไร้ตำหนิ ไร้ตำหนิ นะ แล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้ก็เป็นกุญแจเห็นไหม กุญแจ immobilizer เป็นกุญแจรีโมทนะครับ นะกดเปิดปิดประตูเป็นกุญแจรีโมทรวมถึง ฮะ
ทำไมหน้าพี่ใหญ่กว่ากุญแจล่ะคะ
เอา ต้องใหญ่กว่ากุญแจอยู่แล้วฮะ อย่าลืมนะท่านใดสนใจ inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยในเพจรถมือสองระยอง เอส เค Auto Car นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาหรือการเช่าซื้อเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายว่าเตรียมตัวอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมภายในกันก่อนนะครับ เอาเลย ดู เลขไมล์กันด้วยว่าปี สองพันสิบสอง สตาร์ทเครื่องเป็นอย่างไร นะครับ นี่ เสียงนิ่มมากนะครับแต่ก่อนอื่นทุกๆครั้งนะครับ ผมอยากให้ดูนี่ก่อนนะฮะ คือตัวปี สองพันสิบสอง ตัว E นะฮะก็คือกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานพร้อม central lock นะฮะและตัวกุญแจรีโมทก็สามารถใช้เป็นตัว central lock แล้วก็มี ตัว immobilizer ได้ด้วยนะครับเป็น immobilizer ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของกระจกมองข้างนะฮะสามารถปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ารวมถึงสปอตไลท์ที่กันชนหน้าด้วยนะครับ มาครบสมบูรณ์เลย นะครับสวยๆนะครับ แล้วก็ตัว Vios น่าจะเป็นตัว gen ปี สิบสอง นี่จะเป็น gen ใหม่ซึ่งตัวพวงมาลัยก็จะเป็น สามก้านแต่ว่าจะมีหยัก ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะให้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้น นะครับ เลขไมล์มาแล้วฮะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดร้อยยี่สิบแปด กิโลนะครับรถปี สองพันสิบห้า สวยๆ เดิมๆนะครับ สนใจรีบทักเข้ามาได้เลยนะฮะมีคันเดียวสำหรับคันนี้วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ครบถ้วนเป็น แอร์ อนาล็อกนะครับ สวยงามนะครับและที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ตัวคอนโซลหน้าก็จะเป็นถุงลมนิรภัยซึ่งคันนี้จะเป็นตัว E นะครับรวมถึง Airbag ด้วยนะฮะเอ้ยรวมถึง เอ บี เอส ด้วยนะฮะตัวนี้จะมี Anti Lock Brake System นะครับก็คือระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวให้ดูฝ้านิดนึงนะฝ้าเดิมๆสวยๆนะครับฝ้าสะอาดสะอ้านนะถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบสอง ก็ตามนะครับ เบาะเดิมนะฮะเบาะไม่ทรุดไม่ฉีกขาดนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับไร้ตำหนิจริงๆนะครับ สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะครับช่วงนี้นะฮะหรือท่านใดที่กำลังรอโบนัสจะออกนะฮะรีบจับจองกันมาก่อนได้เลยนะฮะวิธีการจับจองอย่างไรเดี๋ยวผมบอกตอนท้ายนะครับอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นรถเกียร์ออโต้สะดวกสบายนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ถ้าผมจำไม่ผิดตัว หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ของตัว Vios ตัวนี้จะมีแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าแรงม้าไม่น้อยนะครับแล้วก็อัตราเร่งแซงแรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวสามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ กับตัวโทรศัพท์มือถือเราได้อีกนะครับ สะดวกนะฮะในระดับรถ บีคาร์หรือรถตลาดนะฮะใช้งานเรียกว่าโคตรทนโคตรประหยัดนะครับในการสนนราคาในการซ่อมบำรุงแล้วก็ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองช่วงนี้ราคาน้ำมันสูงอยู่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมตอนท้ายกันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่นะฮะเบาะด้านหลังฝั่งเบาะด้านหลังนะฮะฝั่งคนขับนะครับสวยงามเบาะเดิมๆนะครับปี สองพันสิบสอง ในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันที่ห้องเครื่องยนต์กันนะครับอ่านี่นะฮะรถเดิมๆสวยงามนะฮะมีคันเดียวเท่านั้นเพราะจริงๆแล้วมีหลายคันขายไปหมดแล้วเหลือคันนี้ที่มาใหม่นะครับผมเคยนำเสนอไปรอบนึงแล้วนะตอนที่เขามาใหม่ๆแล้วก็เอาไปขัดสีฉวีวรรณมานะครับเรียกได้ว่าดูได้เลยนะครับฝากระโปรงเดิมนะฮะตะเข็บรอยองค์รอยอาร์คมาสเต็ปเดิมเหมือนจากโรงงานหมดนะครับฝากระโปรงเดิมรอยอาร์คเดิมนะครับมีคำว่าอร่อยมอกอยป่ะมอกนะครับซุ้มล้อเดิมสีเดิมนะฮะไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ ถ้าเทียบแล้วปี สองพันสิบสอง ไมล์อยู่ที่แสนสามนะครับถือว่า รถยัง โอเคอยู่นะฮะยังเรียกว่าไม่ใช้มาไม่เยอะนะฮะและที่สำคัญกับ เอส เค Auto Car ทุกคันเรารับประกันคุณภาพไม่ว่าจะเครื่องเกียร์ช่วงล่าง นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่มีแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าแรงม้าแรงบิดเร่งแซงเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้า ซึ่งเป็นอะไรที่เรียกว่าใช้งานได้สมบูรณ์แบบแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็ ประหยัดในเรื่องของการซ่อมบำรุงอีกต่างหากนะครับถ้าท่านใดที่เคยใช้ Toyota หรือท่านใดที่มองหาอยู่อยากใช้ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับหรือส่งคุณลูกคุณหลานหรือใช้ในการทำงานผมแนะนำ TOYOTA Vios หนึ่งจุดห้า ลิตรตัว E คันนี้เลยนะฮะเกียร์ออโตเมติกปี สองพันสิบสอง นะครับสนใจทักเข้ามา ส่วนในเรื่องของการเช่าซื้อ อย่างไรนะครับ บอกไว้ก่อนเลยทุกสาขาอาชีพนะฮะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับที่ท่านสนใจนะครับอายุงานนะฮะ บรรจุแล้ว ห้าหก เดือนขึ้นไปนะครับรายได้ต่อเดือน นะครับส่งสลิปเงินเดือนเข้ามานะฮะสามเดือนย้อนหลังนะฮะ statement ย้อนหลังหกเดือนนะฮะ ทักเข้ามาก่อนให้ผมทางผมดูก่อนนะจะมีผมจอร์จคุณหมูหวานคุณป้าเปิ้ลคุณแมนไอ้คุณตั้มนะฮะ พนักงานน่ารักของผมน้องตั้มคนใหม่มาสวยงามรูปงามแน่นอนนะฮะท่านใดสนใจก็ inbox สอบถามเข้ามานะครับหรือยังไม่หมดแค่นั้นไม่ใช่แค่มนุษย์เงินเดือนนะฮะทุกสาขาอาชีพจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะฮะตลาดนัดหรือขายของชำนะฮะขึ้นทะเบียนการค้าหรือท่านมีหน้าร้านเงินผ่านบัญชี ก็ได้นะครับอันนี้เป็นคร่าวๆให้ฟังนะครับหรือท่านที่เป็นผู้รับเหมานะครับเงินผ่านบัญชีรับเหมาเองมีเครื่องไม้เครื่องมือติดต่อเข้ามานะฮะทุกสาขาอาชีพ ยังไม่หมดนะครับสำหรับท่านที่เป็นชาวไร่เกษตรกรแล้วขึ้นทะเบียนเกษตรกรสมุดเล่มเขียวนะฮะก็มีประโยชน์นะครับ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันหรือนอกจากนี้นะฮะท่านใดที่ไม่เข้าใจนะครับตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่นะทุกสาขาอาชีพ หรือท่านใดที่ผิดหวังจากที่อื่นมาแล้วนะครับยินดีให้คำแนะนำนะทุกอย่างเป็นไปได้หมดเพียงขอนะฮะประวัติในเรื่องของการเช่าซื้อก่อนหน้านี้นะครับเราเก็บไว้เป็นความลับของคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพื่อที่ ให้ท่านได้เป็นเจ้าของได้ครอบครองรถนะสวยๆกับ เอส เค Auto Car นะครับ หากท่านใดมีปัญหาก็ ในเรื่องของการเช่าซื้อนะครับไม่ว่าจะรุ่นที่ผมนำเสนอไปแล้วหรือในเพจของผมนะฮะก็ยินดีนะครับ ติชมกันเข้ามาได้นะครับยินดีรับปรับปรุงแก้ไขซึ่งเราก็ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์นะครับ สุดท้ายนี้นะฮะในเรื่องของรถสวยๆนะครับ ก็เป็นในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะฮะตอนนี้รัฐบาลประกาศอยู่นะครับว่าโควิด สิบเก้า กำลังจะกลับเข้ามาแล้วขอวิงวอนนะด้วยความปรารถนาดีจากชาว เอส เค Auto Car นะครับ ออกนอกบ้านใส่แมสล้างมือนะฮะ เว้นระยะห่างนะฮะ การ์ดอย่าตกนะครับและที่สำคัญนะครับผมบอกเสมอในหลายๆรีวิวนะครับในเรื่องของการทิ้งขยะติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นแมสที่เราใช้แล้วนะครับหรือ เอ ที เค ที่เราตรวจตัวเราเองแล้วนะฮะใส่ภาชนะถุงกระดาษหรือถุงพลาสติกนะฮะแล้วก็ทำสัญลักษณ์สีเขียวผูกปากไว้นะครับเอ้ยทำสัญลักษณ์สีแดงนะครับ พนักงานเก็บขยะเขาจะได้รับทราบนะครับว่าเป็นขยะติดเชื้อเพื่อช่วยในการลดการแพร่กระจายของเชื้อนะครับเท่านี้เราก็ ช่วยสังคมได้มากแล้วนะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับในรีวิวหน้ากับรถสวยๆยังมีอีกมากมายเพื่อรอท่านเป็นเจ้าของนะครับแต่อย่าลืมนะครับ ในเดือนมกราคมนี้ผมแจกกับแจกนะ gift voucher อีก สองพัน บาทวันนี้สวัสดีครับ